ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็เมื่อตะกี้นี่นะครับ มี รุ่นพี่คนหนึ่งทักมาทางแฟนเพจนะแล้วก็ถ่ายรูปนี้มาให้ แกบอกว่าสอนวิธีการต่อ ปลั๊ก2ช่องอย่างนี้ แล้วก็สวิตช์1ตัวอย่างนี้ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไรนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยมาจัดให้เลยนะครับ โอเคก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาไล่ดูสายไฟกันสักนิดหนึ่งนะครับ สายไฟนะครับที่เหมาะสมนะครับ ขนาดต่อปลั๊กไฟอย่างนี้ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายไฟเดี่ยว ขนาด1คูณ 2.5 นะครับ ต่อพวกปลั๊กไฟเนี่ยไม่ควรต่ำกว่านี้เนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย หลังจากที่เราประกอบเสร็จอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการพลิกมาข้างหลังเลย อย่างนี้นะครับ ก็2ตัวนี้ จะเป็นปลั๊กไฟเนาะตัวนี้จะเป็นสวิตช์ โอเค ส่วนวิธีการต่อนะครับ ก็ให้เราทำการ ตัดสายไฟ สีน้ำตาลนะครับ หรือว่าสายไฟสายที่มันมีไฟเราจะใช้เป็นสีไหนนะครับ ซึ่ง ผมจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสายลายหรือว่าเส้นที่มันมีไฟเนาะวิธีการต่อนะครับ ให้เราทำการกระจายไฟมาจากปลั๊กไฟตัวที่1มาหาปลั๊กไฟตัวที่2นะครับ อย่างนี้ โอเค หลังจากนั้นก็กระจายไฟ มาจากปลั๊กไฟตัวที่2เข้ากับสวิตช์ เนาะ อย่างนี้นะครับ โอเค ขอทำการขันยึดสักนิดนึงกันมันหลุดเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากระจายไฟเส้นที่มันมีไฟเสร็จแล้ว ตัวถัดมาก็คือจะเป็นสาย สีแดงหรือว่าสายนิวตันนะครับ ซึ่งเราจะใช้แค่อันเดียวเนาะวิธีการต่อเราก็กระจายไฟมาจากกระจายสายนิวตันมาจาก ปลั๊กตัวที่1มาหาปลั๊กตัวที่2แค่นี้ ถึงแค่นี้นะครับ เราก็ทำการกระจายไฟกับนิวตันเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอน ถัดไปคือจะเป็นขั้นตอนในการ ต่อหลอดไฟก่อน นะครับ ซึ่ง หลอดไฟก็จะมี2เส้นอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นที่มันมีไฟ สีแดงจะเป็นสายนิวตันนะครับ วิธีการต่อให้เราทำการนำ สาย สีน้ำตาล เข้าตรงนี้นะครับ สายสีแดงหรือสายนิวตัน ไปเข้าที่ปลั๊กไฟนะครับ ตรงนี้ เห็นนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราต่อสวิตช์เสร็จแล้วใส่ไฟหลอดไฟ สายหลอดไฟเสร็จแล้ว ก็จะเป็นสาย สำหรับไฟเข้า นะครับ ก็ ง่ายๆเลย เอาสายนิวตันนะครับต่อเข้ากับปลั๊กไฟตัวที่ 1 เอาสายลาย นี่ ต่อเข้ากับปลั๊กไฟตัวที่ 1 ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านบน จะเป็นเส้นที่มันมีไฟนะครับ ด้านล่างตรงนี้ จะเป็นสายนิวตัน ตัวนี้ จะเป็นเส้นที่เข้าไปหาหลอดไฟ แค่นี้เองนะครับ วิธีการต่อ สวิตช์2ตัว เอ้ย ปลั๊ก2ตัวนะครับ แล้วก็สวิตช์1ตัว ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็อยากให้ผมสอนคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์กันได้ หรือว่าส่งข้อความมาทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราเจอกันในพีถัดไปฮะ